ครับ พ้อกันอีกครั้งครับกับช่อง เกษตรทุนน้อยนะครับ ก็บ่ได้ลงคลิปโดนแล้วนะครับ ลงแต่คลิปสั้นนะครับเนาะ ก็มื้อนี้ก็สิเริ่มลงคลิปอีกนะครับ ก็ มื้อนี้พามาเบิ่ง มันที่ผมปลูก นะครับ ไว้ในนา นะครับ หมุนเวียนนะครับ หลังจากเฮาเก็บเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ ก็ปลูกมันสำปะหลัง นี่เป็นมันอายุ 5 เดือนครับ นี่ครับ แตกง่ามขึ้นดอกทะแล้ว นะครับ ต้นสูงประมาณหัวเข่าผมนี่แหละครับ ทางเนี่ยมันโน่นนะครับเนาะ แต่ว่าใหญ่สุดก็ท่วมหัวผมพุ้นละ มัน 5 เดือน สูงท่วมหัวผมพุ้นละ ถามว่าขึ้นหัวไปก็ดินก็แตกดีอยู่ครับ นะครับ ก็เริ่มเป็นหัวดีนะครับ ก็ถามว่าแตก ง่ามสิออกดอกที่ออกหมากที่หลายต้นบ่ ก็บ่ครับ มีแต่ส่วนหลายเป็นเขาเจ้าเอิ้น 89 นะครับ เป็นพวก 89 ที่ แตกง่าม นะครับ ขึ้นตั้งช่อดอกนะครับ อีกต้นหนึ่ง นะครับ บ่ย่างเข้าไปดอกครับ ผมว่าแต่สูบน้ำใส่ นะครับ ผมก็สูบร่องเว้นร่องครับ นะครับ ก็สูบไปเรื่อยๆนะครับ สูบมื้อเช้าเนี่ย นะครับเนี่ย แรงมากก็แห้งจังซี่นะครับ แห้งไวครับ มองยันเนาครับ หน้าผมเป็นที่ นะครับ นี่ครับ อีกต้นหนึ่ง แตกง่ามคือกันครับ ขึ้นตั้ง นี่เขาเอิ้นดอก เอิ้นดอก เอิ้นหมาก นี่นะครับ นี่อีกต้นหนึ่ง ครับ มัน 5 เดือนครับผม ผมปลูกอยู่ 2 ไร่ 1 งานกว่าๆนะครับ ตามจริงมัน 2 ไร่ 2 งานนะครับ ผมก็เว้นหัวงานไว้นะครับ ก็ 2 ไร่ 1 งานกว่าๆนะครับ ถามว่าปลูกได้หลายปานใดนะครับ ประมาณเกือบ 6,000 ต้นครับ อยู่ในนี่ นะครับ ผมปลูกแบบนี้นะครับ นี่ครับ ผมถ่าย นี่ครับ ห่าง 40 เซน นะครับ แล้วก็มา 1 เมตร นะครับ แล้วก็ 40 เซนนะครับ ผมปลูกคู่นะครับ แล้วก็แถวต่อไปผมก็ปลูกสับวางนะครับ คือแถวนี้กับแถวพุ่นบ่ให้ตรงกันนะครับ ค่าเฉลี่ยความห่างต้นผมอยู่ที่ 60 เซนนะครับเนาะ แต่ละต้น แต่ว่าในความเป็นจริงแล้ว ห่างกันเป็นเมตรนะครับ นี่คือค่าเฉลี่ยความห่างนะครับ ปีหน้าเนี่ย ผมหวังว่าผมสิปลูกให้ได้ 10,000 ต้นนะครับ ใน 2 ไร่น้อยๆนี่ ก็ผมก็เตรียมการไว้แล้วนะครับ ทดลองไว้แล้วนะครับ อยู่ทางในพุ้นนะครับ แต่ว่าก็ต้องรอเบิ่งหัวมันก่อนครับ ว่าหัวมันเป็นกล้าบ่ แต่ว่าเสียบคู่จั่งซี้ เท่าที่เบิ่งครับ สวยงามครับ เบิ่งดินมันแตกครับ ขึ้นหัวนะครับ นี่ครับ ทุกต้น ถือว่าใช้ได้ครับ ผมก็พอใจแล้วครับ ได้ส่ำนี้เนาะ ผมก็ ทดลองไปอีกนะครับ คือการ เสียบ3เสียบ4นะครับเนาะเพื่อเพิ่ม ปริมาณต้นนะครับ ในระยะห่างของเขาเนี่ยครับถ้าต้น อันนี้เป็นชุดที่ผมสามนะครับ เนี่ยถ้ามันยังมันนั่นสิเบิ่งว่าห่างนะครับ อันนี้เป็นเสียบ3นะครับ เนี่ยครับเราก็มาปูนะครับห่าง1 เมตรเราก็มาห่าง40 เซนนะครับเราก็ห่าง1 เมตรเราก็มา40 เซนนะครับผมจะเสียบไปอย่างที่นะครับ แดดที่ส่องถึงโคนต้นเขาแทบทุกต้นนะครับ และต้นนึงเนี่ย หรือเงานึงเนี่ย ผมจะเอาไว้ยอดเดียวนะครับ เดียวทุกต้นนะครับ เพื่อให้แสงทะลุถึงโคนต้นเขานะครับ ผมเอาไว้เดียวทุกต้น อันนี้ที่ผมทดลองไว้นะครับ อันนี้เป็นจุ่มซีนะครับ คือ4ต้นนะครับ กะห่าง40ครับเราก็เมตรหนึ่งมาหาต้นก่อนนี้ก็เมตรหนึ่งคือเขา ถ้าหัวเขาบ่แพ้กันนะครับ ปีหน้าผมสิอัดแบบนี้เลยนะครับน่าจะได้ เป็นหมื่นต้นนะครับ ตอนนี้มันในให้ผมเนี่ย มีอยู่เกือบ 6,000 ต้นนะครับ ในเนื้อที่2 ไร่ 1 งาน น้อยๆนะครับ เกือบ 6,000 ต้น นะครับ ผมก็บ่ได้หวังหลายหรอกครับ ผมหวังต้นละ2 กิโล อันนี้ก็เป็นจุ่ม3ครับ ที่ผมทดลองไว้ สำหรับปีหน้านะครับ ผมขอแค่ต้นละ2 กิโลนะครับ ผมไม่ได้หวังหลายเพราะว่ามันเฮาก็ อายุก็6-7 เดือนนะครับเนาะเฮาปลูกหมุนเวียนในนา เนาะ ถามว่าเขาขึ้นหัวดีบ่ก็จังผมลงคลิปให้เบิ่งล่ะครับ หัวยาวเป็นเมตรนะครับเนาะ เราก็แตก หัวทุกสั้น นะครับ ก็เท่าที่ผมลงคลิปไปเบิ่งกันแล้วครับ นี่ครับ เขากำลังแตกหัวดีนะครับ มื้อนี้ผมก็เติมน้ำไปครับเนี่ย สูบไปเมื่อเช้าแห้งแล้วครับเนี่ย ครับ ผมก็สูบร่องเว้นร่องครับ การให้น้ำ นะครับเบิ่งเวลาเขาแตกหัว มัน5 เดือนครับ แตกจอดกันเบิดครับ นี่นะครับ นี่ครับ นี่ ผมยางในร่องตัวนี้กับเพียงไล่ผมแล้วครับ ต้นมัน ทั้งนาก็ท่วมหัวไปแล้วครับ นะครับ อันนี้เป็นชุดที่ปลูกก่อนนะครับ ต้นที่ผมปลูกนี่ที่เป็น 89 นะครับ ให้หัวดีให้หัวไว รองลงมากับ เกษตรศาสตร์ นะครับ แขกดำนี่ที่ผมลงลูกน้อยให้เบิ่งนะครับ คือให้หัวดีคือกัน แต่ว่าให้หัวช้ากว่าหมู่นะครับ มันก็แตกเนาะ แล้ว 89 เนี่ยโอ้ หัวยาวครับ แล้วเขามีตอหัวมาแล้วมีตอหัวออกมาอีกนะครับ 89 นี่หัวดีแท้ นะครับ สำหรับเฮาปลูกในนาก็ บ่ได้ ข้ามปีคือเพิ่นเนาะบ่ถึงปีคือเพิ่น เฮาปลูกหมุนเวียนรอทำนาเนาะครับเนาะ ก็คิดว่าก็สิได้ค่า ไถไร่ไถนาอยู่ครับ เดี๋ยวเบิ่งนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆครับ เดี๋ยวคลิปหน้า ผมสิพาไปเบิ่งกระท่อมครับ วิธีการหมักปุ๋ยในหลุมกระท่อมด้วย นะครับบ่ต้องเสียเวลาหมักข้างนอกเรามาใส่ว่าเฮ็ดแบบใด วิธีหมักปุ๋ย ข้างหลุมกระท่อมครับผม นะครับสำหรับคลิปหน้ามื้ออื่นผมสิจัดให้ลงแน่นอนนะครับ และเทคนิค การปลูก ในสวนผมครับ ต่อไป ลงเน้นๆครับเว้าบ่มีหยังสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ